ที่รัก นี่คุณจะไปจริงๆเหรอกี้
โหตั้มฉันแค่ไปหาเพื่อนตรงคาเฟ่ตรงนี้เองค่ะ
อืมโอเคครับ งั้นก็ขี่ดีๆนะ รีบไปรีบกลับนะ
จ้ารู้แล้วจ้ะ ไปก่อนนะคะ
กลับมาซะเย็นเลยนะที่รัก
<laughs> พอดีเขาคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยอะค่ะ เฮ้ย เบาะไปเปื้อนอะไรเนี่ย นี่มันแป้งนี่ใครเล่นพิเรนเอาแป้งมาโรยบนเบาะวะเนี่ย
ก็คงเป็นพวกชอบเล่นพิเรนอะมั้ง
แย่จังเลยค่ะวันก่อนเนี่ยกี้เพิ่งล้างรถมาเองอะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเอารถไปล้างให้ พอดีจะออกไปหาเบเหมือนกัน
อ๋อค่ะรีบกลับมานะคะ
จ้ะ
อ่ะ อืม ร้อนจังเลยเนาะ ถึงบ้านสักที พี่ว่านะเราเข้าไปเปิดแอร์ฉ่ำๆแล้วก็นอนดูซีรีส์กันดีกว่านะ
แค่ดูซีรีส์เองเหรอ
อย่างอื่นเนี่ยใครว่ากัน
เฮ้ย คราบแป้งมาจากไหนวะเนี่ย ตอนออกมาไม่เห็นเลยนี่หว่า
เฮ้ย แป้งจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้ว
อะไรเหรอ
ไปเอาแป้งมาเร็ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เออไปเถอะนะ
อ่ะ เอ้ย กี้ทำอะไรอ่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอที่จู่ๆมีคราบแป้งที่บ่อแบบเนี้ยฉันว่าตั้มคงสงสัยแน่เลยว่ากี้มีคนอื่นอะ
เอ้าแล้วทำไงต่ออ่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละตั้มเนี่ยเอาผิดกี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าตั้มไม่มีหลักฐานอีกอย่างถ้ากี้กลับไปอะแล้วแป้งที่บอกยังเท่าเดิมอะตั้มคงเลิกจับผิดกี้เองแหละ
แหม ฉลาดจริงๆเลยนะ
งั้น เราเข้าไปดูซีรีส์กันดีกว่านะคะ
ได้เลยแล้วอย่าลืมเรื่องนั้นด้วยล่ะ
คิดจะตลบหลังคนอย่างนางกี้เร็วไปสิบปีนะจ๊ะที่รัก
เอ้ย <laughs> เอาตาม มาไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะมีอะไรปะ
เปล่าวะก็แค่ มีเรื่องคิดมากนิดหน่อยอะ
เอาเรื่องอะไรวะมามานั่งก่อนมา
ฉันคิดว่ากี้มีคนอื่นวะช่วงนี้กี้ทำตัวแปลกๆอยู่ไม่ค่อยติดบ้านเลย
เฮ้ย แกคิดไปเองเปล่าวะฮะแกคบกับกี้ตั้งนานแล้วด้วยแถมแต่งงานกันแล้ว แกคิดแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมาวะฮะ แกทำแต่งานมั้ง กี้ก็คงเบื่อเบื่ออยากไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนผู้หญิงบ้างอะนิดหน่อยแหละ
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกันมึง
โอ้ยตั้มไม่ต้องคิดมากหรอก ไหนๆก็มาแล้วอะดื่มมาหน่อยป่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มแบบเย็นเจี๊ยบๆเลยที่หน้าปากซอย
งั้นเดี๋ยวฉันหาแก้วรอแล้วกัน
สุดยอด รู้ใจ
กี้ นี่คุณจะออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ อยู่ไม่ติดบ้านแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะมีลูกให้ผมเนี่ย
โอ้ยที่รักเขาแค่ออกไปคลายเครียดกับเพื่อนเองเรื่องมีลูกเนี่ยเขามีให้ที่รักอยู่แล้วแต่วันนี้เขาขอออกไปผ่อนคลายกับเพื่อนก่อนนะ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 
ก็ได้
จะว่าไป ขอตังค์หน่อยสิ
ใช้ประหยัดหน่อยนะคะ
จะประหยัดทำไมอ่ะที่รักหาเงินเก่งจะตาย
จ้า งั้นขี่รถดีๆนะ รีบไปรีบกลับล่ะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยอยากกินอะไรอยากได้อะไร เอาเลยนะคะ
เฮ้ย ไอ้ตั้มมันให้มาเหรอ
ใช่ค่ะโคตรโง่เลย <laughs> แล้ววันนี้นะคะมันคุยกับฉันเรื่องลูกอะไรเนี่ยแหละค่ะไร้สาระมากเลยอะ
โอ้ยมันอาจจะไม่ไร้สาระก็ได้
หมายความว่ายังไงคะ
ลองคิดดูนะไอ้ตั้มเนี่ยมันรักคุณมากขนาดนี้ แล้วถ้าคุณมีลูกให้มันอะ ฮะ มันจะรักคุณกับลูกมากขนาดไหนและสมบัติทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ต้องตกเป็นของคุณกับลูกของคุณ ทีนี้แหละ ถ้าคุณอยากมีลูกเนี่ยเด็กคนนั้นนะ ผมก็ทำให้ได้นะ
แล้วจะรออะไรล่ะคะ เช็คบิลเลยไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
ที่รักคะที่รัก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  ที่รักดูนี่สิคะฉันท้องแล้วค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอกี้ เฮ้ย ผมดีใจสุดเลยอะกี้ ขอบคุณนะครับที่มีลูกให้ผม ผมสัญญานะกี้ว่าผมจะยกทุกอย่างให้ลูกของเรา
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผลอัลตราซาวด์ออกมาเนี่ย ผมจะจัดงานเฉลยเพศของลูก แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาร่วมยินดีด้วย ดีไหม
ดีค่ะคุณนี่น่ารักที่สุดเลยนะคะฉันรักคุณที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้มยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณจ้า เชิญนั่งเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยนะเพื่อนมีลูกสมใจสักทีอ่ะ
ขอบใจมากนะเว้ยมึง
เออ แล้วกี้อ่ะ
แต่งตัวอยู่มั้ง นี่ไง มาพอดีเลย
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาร่วมงานของเราสองคน แล้วก็ขอบคุณที่รักด้วยนะคะที่จัดงานน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เกียร์ค่ะ
อะไรที่เป็นความสุขของคุณนิกกี้ ผมทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ
งั้นเรามาร่วมปาร์ตี้กันก่อนที่จะดูผลอัลตราซาวด์กันดีกว่านะคะ ตามคะกี้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
พร้อมแล้วไหมครับทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเปิดแผ่นป้ายกันเลยนะครับ
งั้นกี้ขอเริ่มก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้ะ อืม อืม อืมแสดง
นี่มันบ้าอะไรกันอะตั้ม
เอ้าก็เฉลยไง แต่ไม่ใช่ผลอัลตราซาวด์แต่เป็นเฉลยพฤติกรรมชั่วๆของเธอกับไอ้เพื่อนเลวอย่างไอ้เบ้นั่นแหละ
เอ้ยนี่แกรู้เรื่องนี้ได้ไงวะฮะ
ก็ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนที่ฉันไปหาแกไง ที่แท้เป็นแกนี่เอง ไอ้เบ
ไอ้ตั้มทำไมแกต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยวะ
ใช่ คิดบ้างไหมว่าทำแบบเนี้ยฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะ
ถ้าหน้าบางกันนักอะแล้วทำเร็วตั้งแต่แรกทำไมวะ ฉันไม่ได้เป็นคนบังคับให้ใครทำนะเว้ยแต่ถ้าใครทำฉันก่อนมันก็ต้องได้รับกรรมเหมือนกัน
ทำได้ยังไงอะโคตรชั่วเลย
สงสารพี่ตั้มเลยทำได้ไงวะไร้ยางอายที่สุด
จริง หญิงก็ร้ายชายก็เลว
เอ้ย พวกแกหุบปากไปเลยนะเว้ย
ตอนทำไม่คิดอะที่ตอนนี้มาอายเหรอ
อีโถ่
เดี๋ยวก่อนพี่ นี่ เอาไปด้วย จะได้ไม่ต้องกลับมาอีก ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ มา เชิญกลับได้ละ ขอบคุณนะทุกคน